สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับพบผมครั้งใน Cross Off กับ Cross Off Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor กันเหมือนเดิมนะครับเพราะช่องนี้ทำอยู่เกมเดียวนั่นเอง และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ Q&A rov part ที่ 72 ถ้าหากน้องๆมีคำถามคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็พี่จะตอบให้ตามคิวนะจ๊ะ และ playlist ของ Q&A เนี่ยพี่ก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปดูคลิปเก่าๆกันได้นะสำหรับคลิปนี้นะขอประกาศกันอีกอย่างหนึ่งนะฮะน้องๆที่เป็นแฟนๆ Q&A เนี่ยพี่อยากจะให้ในแต่ละคลิปเนี่ยหลังจากที่น้องๆทุกคนดูเสร็จเนี่ยน้องลองโหวตมาเลยว่าคำถามใน Q&A part นั้นๆน่ะมีคำตอบไหนที่น้องๆชอบบ้างพี่อาจจะเอาส่วนนั้นเนี่ยตัดไปลง YouTube Short ในอนาคตนะครับโหวตกันเข้ามาทุกคลิปได้เลยนะใต้คอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์แบบนี้ก็ได้หรือว่าแสดงความคิดเห็นทั่วไปเหมือนที่น้องๆเคยคอมเมนต์กันก็ได้นะครับมาเรามาเริ่มที่คำถามแรกในวันนี้กันเลยนะครับซีเนียลสามารถจีบอิลูเมียได้ไหมครับถ้ามองจากมุมมองของพี่ที่ได้ดูเนื้อเรื่องของซีเนียลปฏิสัมพันธ์ที่เขาเนี่ยมีต่ออิลูเมียเนี่ยพี่คิดว่าซีเนียลไม่สามารถจีบอิลูเมียได้เว้ยเพราะซีเนียลเนี่ยเขามาใน way ที่เป็นลูกน้อง way คนรับใช้ตั้งแต่แรกแล้วความภักดีความซื่อสัตย์ของเขาเนี่ยพี่มองว่ามันไม่ใช่ความรักนะมันเป็นความภักดีจริงๆไม่ว่าจะเป็นต่อเวด้าหรือต่อราชินีก็ตามนะฮะฮีโร่เวด้าที่แบบมีความศรัทธาแสงมากๆอะไรอย่างเงี้ยพี่มองไม่เห็นว่าเขาเนี่ยจะมีอารมณ์หรือมีความรักแบบชู้สาวเลยอะประมาณนี้นะอารมณ์เป็นนักบวชนะคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่ามีใครเคยเห็นหน้าของซีเนียลบ้างครับอันนี้จากข้อมูลล่าสุดของน้องทีรินะเป็นสิ่งที่ทีริเนี่ยสงสัยเหมือนกันว่าหน้าตาของซีเนียลภายใต้เกราะเนี่ยเป็นยังไงจากข้อมูลเนี่ยยังไม่มีใครเคยเห็นหน้าซีเนียลนะด้วยความที่ซีเนียลเนี่ยเป็นฮีโร่ที่มีมาตั้งแต่ปี 2018-2019 นานเลยใช่ไหมซึ่งข้อมูลว่าเขาเนี่ยเคยเป็น human จากอาณาจักรออกคาเนี่ยมันเพิ่งมาทีหลังดังนั้นเนี่ยพี่คิดว่าข้อมูลของซีเนียลตอนเป็น human เนี่ยมันเหมือนเพิ่งสร้างมาเหมือนกันนะแล้วก็พี่ก็อยากเห็นนะว่าหน้าตาของซีเนียลเนี่ยเป็นยังไงพอๆกับหน้าตามาหลอกเลยคำถามข้อต่อไปนะครับซีเนียลสนิทกับอิลูเมียมากแค่ไหนครับจากข้อมูลที่พี่รู้นะมันมีข้อความที่บอกว่าซีเนียลเนี่ยเป็นคนเดียวที่สามารถรายงานโดยตรงกับราชินีได้ข้อความนี้น่าจะตอบคำถามของน้องได้นะอารมณ์เหมือนซีเนียลเนี่ยเป็นองครักษ์ที่เหมือนอยู่กับอิลูเมียเนี่ยตลอดเวลาเหมือนเป็นประธานบริษัทกับเลขาที่แบบ contact กันตลอดใครมีอะไรก็สามารถติดต่อผ่านซีเนียลเพื่อรายงานโดยตรงต่อราชินีได้อะไรประมาณนี้น่าจะเป็นคนที่อิลูเมียเนี่ยอยู่ด้วยเยอะที่สุดนะจากความเห็นส่วนตัวพี่คิดว่าเวลาที่พระนางปลีกตัวไปเนี่ยเหมือนมีซีเนียลเนี่ยมายืนเป็นองครักษ์อยู่หน้าห้องแล้วพระนางก็อยู่ในห้องอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็เวลาพระนางไปไหนเนี่ยซีเนียลก็คือแบบเป็นองครักษ์ที่เหมือนติดตามตัวเป็นบอดี้การ์ดเลยเป็นวิสุทธิชนที่ค่อนข้างมีความพิเศษแล้วก็ค่อนข้างสนิทกับอิลูเมียมากๆอยู่ด้วยกันตลอดขนาดนี้เนี่ยมีโอกาสที่ซีเนียลเนี่ยจะพูดคุยกับอิลูเมียเยอะที่สุดเหมือนกันนะคำถามข้อต่อไปซีเนียลสนิทกับใครในเวด้าบ้างครับอันนี้ก็ต่อจากข้อที่แล้วเลยนะครับคนแรกที่น่าจะสนิทมากๆเลยก็คือราชินีอิลูเมียเหมือนที่กล่าวไปแล้วคนที่2ก็คือลูอี้จากภารกิจได้ไปมี moment ได้ไปเป็นครูสอนเป็นไกด์เป็นอะไรต่างๆด้วยกันนะแล้วก็คนที่3เนี่ยจากข้อมูลล่าสุดน่าจะเป็นน้องทีริมันมีภาพกราฟิกที่ทีริกับซีเนียลเนี่ยอยู่ด้วยกันซึ่งด้วยความที่ซีเนียลเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นวิสุทธิชนขั้นสูงใช่ไหมแต่ว่าเขาเป็นคน nice ดังนั้นแบบทีริที่เหมือนเป็น newbie เข้ามาใหม่เนี่ยก็รู้สึกประทับใจแล้วก็แบบได้อยู่ใกล้ท่านซีเนียลแล้วก็ สงสัยด้วยว่าท่านซีเนียลเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเพราะไม่เคยเห็นเขาถอดเกราะเลยนะครับจากข้อมูลที่หยิบมาเนี่ยมีประมาณนี้แต่เหมือนที่บอกด้วยความที่ซีเนียลเนี่ยเป็นคนที่ nice พี่ว่าซีเนียลเนี่ยน่าจะสนิทกับใครหลายๆคนอีกคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าอิลูเมียคิดยังไงกับซีเนียลครับอันนี้จากประวัติของซีเนียลเนี่ยมันบอกว่าด้วยความจงรักภักดีด้วยความแบบศรัทธาต่อแสงสุดๆเนี่ยส่งผลให้ซีเนียลเนี่ยเป็นวิสุทธิชนที่โดดเด่นขึ้นมาในสายตาของราชินีจนราชินีเนี่ยประทานปีกทั้ง6ให้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่คิดว่าในสายตาอิลูเมียเนี่ยซีเนียลเป็นคนที่จงรักภักดีและพนางเล็งแล้วว่าคนนี้เนี่ยมันใช้ได้เว้ยยืนหนึ่งอยู่นะเรื่องความเป็นลูกน้องที่ดีที่ภักดีนะในจุดนั้นเนี่ยอิลูเมียก็ประทับใจระดับหนึ่งแต่พอมันมีเหตุการณ์ที่อิลูเมียพลาดโดนนาคอสและเซฟิสดักตบใช่ปะซีเนียลเป็นคนที่ใช้ปีกที่พนางให้อะว้ามาปกป้องราชินีซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพี่คิดว่าราชินีค่อนข้างเกินคาดนะว่าเฮ้ยคนนี้มันจงรักภักดีมันเทพขนาดนี้เลยหรือเปล่าวะทำให้พี่คิดว่าซีเนียลเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ราชินีเนี่ยไว้ใจมากที่สุดอย่าลืมว่าราชินีอิลูเมียเนี่ยเป็นคนที่เหมือนมีความหยิ่งทะนงมีความแบบไม่เปิดใจนะดังนั้นการเปิดใจหรือการอยู่ใกล้ใครเนี่ยคนอื่นอาจจะอึดอัดใช่ไหมแต่ว่ากับซีเนียลเนี่ยด้วยความที่พระนางเนี่ยไว้ใจสุดๆว่าซีเนียลเนี่ยไม่มีทางหักหลังไม่มีทางทำแย่ๆกับพระนางแน่นอนส่งผลให้อิลูเมียเนี่ยน่าจะสนิทกับซีเนียลมากๆเลยแหละกล่าวโดยสรุปนะครับอิลูเมียเนี่ยคิดว่าซีเนียลเนี่ยเป็นคนที่พระนางเนี่ยไว้ใจได้แล้วก็มอบหมายให้เป็นคนใกล้ชิดอารมณ์เหมือนเป็นองครักษ์ประจำตัวที่ไปไหนมาไหนด้วยกันประมาณนี้และจากข้อมูลภารกิจฤดูกาลของทีริล่าสุดมันจะมี moment ที่ทีริเนี่ยเห็นคนใหญ่คนโตของเวด้าเนี่ยถกเถียงกันอย่างเคร่งเครียดใช่ไหมอิลูเมียกับกิลเดอร์เนี่ยก็ถกเถียงกันไปแล้วก็มีท่านซีเนียลนี่แหละคอยคุมกันยืนนิ่งอยู่แบบเป็นองครักษ์ราชินีตลอดเวลาคำถามข้อต่อไปซีเนียลมีหน้าที่อะไรในเวด้าบ้างครับเขาเป็นองครักษ์ตามราชินีอิลูเมียไปทุกที่เลยหรือเปล่าจากข้อมูลที่พี่รู้นะครับซีเนียลเนี่ยเหมือนเป็นตำแหน่งเดียวกับยอนเนาะเหมือนเป็นแม่ทัพคนสำคัญของเวด้าเหมือนกับยอนจากรูปอินโฟกราฟิกเราก็เห็นแล้วแบบข้างนึงเป็นซีเนียลข้างเป็นยอนใช่ไหมทำให้พี่คิดว่า2คนนี้น่าจะเป็นตำแหน่งเท่ากันและด้วยความพิเศษของซีเนียลเหมือนที่พูดไปแล้วบนๆครับด้วยความที่ราชินีเนี่ยไว้ใจมากๆส่งผลให้เขาเนี่ยเหมือนเป็นองครักษ์หรือเป็นบอดี้การ์ดประจำตัวของอิลูเมียและติดตามราชินีไปทุกที่เพราะว่าราชินีน่าจะรู้ว่าซีเนียลเนี่ยถ้าหากเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามเนี่ยเขาพร้อมที่จะสละชีวิตเพื่อราชินีอยู่แล้วคนอื่นอาจจะวิ่งหนีแต่กับซีเนียลไม่ใช่แน่ๆคำถามข้อต่อไปมนุษย์ธรรมดาสามารถมีลูกกับมนุษย์กึ่งเทพได้ไหมครับอันนี้พี่เคยตอบไปใน part ที่แล้วแล้วนะคิดว่าด้วยความที่มนุษย์กึ่งเทพเนี่ยมี base DNA ความเป็นมนุษย์เจือปนอยู่ส่งผลให้ความเป็นไปได้เนี่ยพี่คิดว่าสามารถมีลูกด้วยกันได้แต่จะมีไหมเนี่ยมันค่อนข้างยากนะเพราะว่าด้วยการวางตัวของกึ่งเทพเวด้าหรือแม้แต่กึ่งเทพที่ถ่ายเลือดปีศาจเป็นพวกบนๆของล็อกไฮเนี่ยเขาค่อนข้างวางตัวสูงกว่ามนุษย์ทั่วไปมันเป็นการแบบสืบทอดเผ่ามนุษย์กึ่งเทพไปด้วยคำถามข้อต่อไปตัวละครใน ROV มีนามสกุลกันไหมครับโอ้โหข้อนี้ create มากเลยนะส่วนตัวเนี่ยพี่คิดว่าก็น่าจะมีนะสาเหตุที่คนเราเนี่ยมีนามสกุลเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เมื่อประชากรมันเยอะขึ้นเนี่ยเราจะไม่สามารถเรียกกันได้แค่รูปลักษณ์ภายนอกได้แล้ว ในประวัติศาสตร์ของคนสมัยก่อนก็ประมาณนี้นะ เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้มีนามสกุลเราเรียกกันตามชื่อว่าจอนผมยาวจอนผมสั้น แต่ว่าพอมีจอนเยอะขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมีเป็นจอห์นวิกจอนอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นพี่คิดว่าตัวละครใน ROV เนี่ยมีนามสกุล แต่ว่าเราไม่รู้ว่านามสกุลอะไรบ้างเพิ่งนึกออกเมื่อกี้เลยนะครับ จากเนื้อเรื่องเสริมของเซฟิร่าบอกว่าเซฟิร่าเนี่ยเคยไปทำงานรับใช้ตระกูลลอเรนโซ prove ได้นะว่าตัวละครหรือ human ที่อยู่ในโลกอานอเนี่ยก็มีนามสกุลนะครับคำถามข้อต่อไปซีเนียลสามารถสู้กับใครในล็อกไฮได้บ้างครับ สามารถสู้มาหลอกได้ไหม ด้วยความที่ซีเนียลเนี่ยเป็นวิสุทธิชนบนที่สามารถปกป้องราชินีได้ครั้งหนึ่ง ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยซีเนียลต้องปะทะกับนาคอและเซฟิสที่เข้ามาโจมตีราชินี ดังนั้นพี่คิดว่าซีเนียลเนี่ยสามารถประมือหรือว่าต่อสู้กับแม่ทัพล็อกไฮได้เหล่าแม่ทัพนะไม่ใช่ผู้คุมกฎทั้ง4นะแม่ทัพที่เป็น human ไปถ่ายเลือดเนี่ยสู้ได้นะฮะแต่น้องถามว่าถ้าหากสู้กับมาหลอกเนี่ยซีเนียลน่าจะยังห่างชั้นด้วยความที่มาหลอกเนี่ยเป็น base เลือดมนุษย์กึ่งเทพที่ถ่ายเลือดปีศาจด้วย base พลังนั้นพี่คิดว่าซีเนียลน่าจะยังต่อกรกับมาหลอกไม่ได้นะในเนื้อเรื่องการคืนชีพเนี่ยทูเลนต้องเป็นคนประมือกับมาหลอกคิดดูมาหลอกเนี่ยในเรื่องโคตรเก่งนะคำถามข้อต่อไปในประวัติของซีเนียลที่บอกว่าซีเนียลเป็นคนเดียวที่สามารถรายงานโดยตรงกับราชินีได้ นั่นหมายความว่ายังไงหรอครับ ถ้าคนอื่นรายงานโดยตรงไม่ได้แล้วรายงานยังไงครับ จากประโยคนี้มันชัดเจนอยู่แล้วว่าซีเนียลเนี่ยเป็นคนสนิทของราชินีอิลูเมีย เป็นคนใกล้ชิดที่สามารถพูดคุยกับราชินีได้หรือรายงานโดยตรงได้แล้วราชินีก็จะรับฟังเพราะว่าซีเนียลเนี่ยเป็นคนที่แบบจงรักภักดีต่อเวด้าใช่ไหมเหมือนที่บอกก็ความหมายโดยตรงเลยครับและน้องถามว่าแล้วถ้าคนอื่นรายงานโดยตรงไม่ได้ทำยังไงใช่ไหมให้นึกภาพอย่างนี้จาก ROV Comic จากโครงสร้าง structure ของเวด้าที่เราเห็นที่พี่นึกออกเนี่ยเวด้าไม่ใช่เล็กๆนะเวด้าเนี่ยมีกึ่งเทพ3คนอยู่บนๆใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นก็มีวิสุทธิชนเยอะมากในการทำงานตำแหน่งต่างๆของเวด้าเป็นระบบเป็นขั้นตอนเรียงกันมาตั้งแต่ระดับที่สามารถรายงานหรือใกล้ชิดกับกึ่งเทพข้างบนลงมาข้างล่างเรื่อยๆดังนั้นการรายงานก็คือเหมือนรายงานผ่านหัวหน้าตัวเองไปครับถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเช่นลูอี้เนี่ยต้องการจะรายงานอะไรบางอย่างกับราชินีอิลูเมียใช่ไหมก็รายงานผ่านท่านทูเลนเพราะลูอี้เนี่ยเป็น light follower ที่ขึ้นตรงต่อทูเลนและให้ทูเลนไปรายงานต่อก็ได้หรือว่าทีริที่สนิทกับลอเรียลก็สามารถรายงานผ่านลอเรียลก็ได้หรือถ้าใครแบบอยากงานด่วนมากๆก็อาจจะรายงานผ่านซีเนียลให้ซีเนียลเนี่ยไปบอกอิลูเมียก็ได้อะไรประมาณนี้มันเหมือนองค์กรเลยก็คือแบบมีการรายงานเป็นขั้นขั้นขั้นบอกหัวหน้าตำแหน่งของตัวเองไปเรื่อยๆคำถามข้อต่อไปค้อนกับหนังสือในมือของซีเนียลได้มาจากอิลูเมียด้วยหรือเปล่าครับข้อนี้จากความเห็นส่วนตัวแล้วก็จากเนื้อเรื่องข้อมูลของทีริเนี่ยมันจะมีการเล่าว่าวิสุทธิชนของเวด้าทุกคนเนี่ยจะต้องผ่านการทดสอบประตูศักดิ์สิทธิ์แห่งมายาการทดสอบนั้นมันเป็นการทดสอบศรัทธาแห่งแสงโดยที่ถ้าใครผ่านเนี่ยก็จะได้รับอาวุธศักดิ์สิทธิ์จากข้อมูลของน้องทีริเหมือนที่เราเห็นใช่ไหมดังนั้นพี่คิดว่าค้อนและคำทำนายของซีเนียลเนี่ยก็น่าจะได้มาด้วยวิธีนี้เหมือนกันก่อนที่ทีริจะเข้าไป รับการทดสอบเนี่ยลอเรียลได้บอกว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามทีริเนี่ยจะต้องไม่ลืมศรัทธาที่มีต่อเวด้าถ้าหากเขาใช้อันนี้วัดอะซีเนียลมีแบบเกินทะลุหลอด 1000% อะไม่แปลกที่เขาเนี่ยได้อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่มันค่อนข้างแบบคล้ายๆเทพมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นค้อนแห่งการลงทัณฑ์หรือคำทำนายนะดังนั้นน่ะพี่คิดว่าอาวุธทั้งสองของซีเนียลไม่ใช่ได้มาจากอิลูเมียนะได้มาจากการทดสอบวิสุทธิชนครั้งแรกแต่ปีกได้มาจากอิลูเมียภายหลังนะครับคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าเอนโซกับซีเนียลใครเก่งกว่ากันครับอันนี้ถ้ามองความสำคัญและลำดับขั้นของทั้งสองในเวด้าพี่คิดว่าซีเนียลเนี่ยเหมือนจะเก่งกว่าเอนโซนะฮะด้วยความที่ซีเนียลเนี่ยตำแหน่งสูงมากแล้วก็แบบใกล้ชิดองค์ราชินีซึ่งเป็นหัวหน้าของเวด้าแล้วนึกออกไหมแต่เอนโซเนี่ยอารมณ์เหมือนเป็นวิสุทธิชนที่เก่งแหละแต่ว่าอาจจะทำงานที่มันมีความสำคัญน้อยกว่านั้นทำให้พี่คิดว่าซีเนียลเนี่ยน่าจะเก่งกว่าเอนโซนะคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าเอนโซกับซีเนียลใครมีความศรัทธาในเวด้าและอิลูเมียมากกว่ากันโอ้ข้อนี้ตอบยากเพราะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยมันมีข้อมูลที่บอกว่าศรัทธาต่อแสงมากๆทั้งคู่แบบย้ำขีดเส้นใต้คำว่ามากๆเลยนะแต่ถ้าให้เลือกเนี่ยพี่คิดว่าถ้าศรัทธาต่อเวด้าเนี่ยเอนโซอาจจะมีมากกว่าซีเนียลแต่ศรัทธาต่อตัวราชินีเนี่ยพี่คิดว่าซีเนียลน่าจะมีมากกว่าเอนโซเพราะเขาเนี่ยได้รับประทานปีกทั้ง6ได้รับความไว้วางใจเลยมากกว่าอารมณ์ว่าถ้าหาก2คนนี้ต้องเลือกระหว่างเวด้ากับอิลูเมียเนี่ยเอนโซอาจจะเลือกเวด้าแต่ซีเนียลจะเลือกราชินีก่อนเห็นภาพไหมคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าซีเนียลมีด้านมืดไหมครับตัวนี้บอกเลยว่าไม่มีด้านมืดเลยไม่มีอะไรที่พี่คิดออกว่าซีเนียลจะแบบไปทำไม่ดีเลยอ่ะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เหมือนเป็นภาพลักษณ์ของเวด้าเหมือนลอเรียวเลยฮะสำหรับซีเนียลนะพี่ไม่เจอด้านมืดของซีเนียลเลยแม้แต่ข้อความเดียวคำถามข้อต่อไปถ้าซีเนียลเอาดอกไม้ไปให้อิลูเมียพี่คิดว่าอิลูเมียจะรับไว้ไหมครับด้วยความที่สองคนนี้เนี่ยสนิทกันพี่คิดว่าพนางรับแต่อย่างที่บอกนะด้วยหน้าที่ด้วยตำแหน่งเนี่ยสองฝ่ายเนี่ยไม่ได้คิดเกินเลยซึ่งกันและกันไม่ได้คิดเชิงชู้สาวถ้าหากซีเนียลให้เนี่ยเหมือนเป็นแบบกำลังใจให้ราชินีที่เขาเนี่ยรักและก็เคารพมากๆแล้วอิลูเมียเนี่ยก็มองซีเนียลเป็นลูกน้องที่น่ารักแล้วก็ดีมากๆเหมือนกันดังนั้นคิดว่าถ้าซีเนียลให้ดอกไม้เนี่ยราชินีก็รับนะคำถามข้อต่อไปผมไปดูประวัติของราชาปีศาจมาแล้วเลยอยากจะถามว่าอาจารย์เบรนเขาเป็นคนดีจริงๆหรือเปล่าอันนี้จากข้อมูลหลายๆข้อมูลที่พี่เคยพูดถึงอาจารย์เบรนเนี่ยพี่เคยเอ๊ะไว้หลายครั้งแล้วนะจากการกระทำของเขาไม่ว่าจะเป็นการเกณฑ์ทุกคนแบบกึ่งบังคับให้มาเรียนที่เวด้าการยัดเยียดความรู้ของแสงซึ่งคนที่ไม่เอาเลยก็คือไม่เอาเลยเหมือนวอลคาร์เนี่ยก็บุ้มกลายเป็นโกโก้คันเหมือนที่เรารู้ใช่ไหมมันทำให้พี่เนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วอาจารย์เบรนผู้แสนดีของเราเนี่ยเขาดีจริงๆหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่ฟันธงนะว่าดีหรือเปล่าเพราะเบรนเนี่ยมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านที่แบบเผด็จการเหมือนกันดังนั้นถ้าใครมีคำตอบหรือว่าความเห็นยังไงเนี่ยส่งมาเยอะๆนะพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าน้องๆในช่องเนี่ยคิดว่าเบรนเป็นคนดีจริงหรือเปล่าที่ไม่สามารถสรุปอะไรได้เพราะว่าเบรนเนี่ยก้ำกึ่งจริงๆอ่ะถ้าเรามองในมุมที่เขาดีเนี่ยเขาก็ดีจริงๆมองในมุมที่เขาแบบเอ๊ะเราก็เอ๊ะจริงๆว่าเขาดีหรือเปล่าคำถามข้อต่อไปธนูของยอนสามารถปลิดชีพวอลคาร์ได้ไหมครับอาวุธของยอนเนี่ยจริงๆไม่ได้มีข้อมูลชัดเจนว่าเป็นอะไรหรือว่ามีความสามารถพิเศษอะไรนะดังนั้นเนี่ยพี่คิดว่าธนูของยอนอาจจะไม่สามารถปลิดชีพราชาปีศาจวอลคาร์ได้เพราะถ้าหากวอลคาร์ที่เป็น final boss ฝั่งร้ายอ่ะโดนปลิดชีพหรือว่าแพ้ทางอาวุธได้หลายๆชิ้นเนี่ยมัน nonsense ไปหน่อยดังนั้นพี่คิดว่า Morning Star เนี่ยเป็นอาวุธพิเศษชิ้นเดียวที่วอลคาร์แพ้ทางนะครับแต่สำหรับยอนไม่น่าใช่ คำถามข้อต่อไปถ้าจินน่าทำนายว่าอนาคตยอนจะเป็นนักดาบหรือมือปืนยอนจะยังถือธนูอยู่ไหมครับอันนี้แสดงว่าน้องเนี่ยไปดูประวัติของจินน่ามาใช่ไหมซึ่งน่าจะคิดเหมือนพี่ว่าคำทำนายของเขาตอนที่ยอนยังไม่เป็นหัวหน้าเนี่ยมีความสำคัญที่ทำให้ยอนเนี่ยทำตามก็คือจินน่าเนี่ยทำนายบอกว่ายอนเนี่ยต้องยิงธนูแล้วเขาจะแบบได้ขึ้นเป็นหัวหน้าแล้วเขาได้ขึ้นจริงแล้วน้องถามว่าถ้าวันนั้นจินน่าทำนายเป็นอย่างอื่นยอนจะเป็นไหมตอบเลยว่าเป็นจินน่าเป็นนักดาบเป็นมือปืนเป็นนักเวทเนี่ยยอนน่าจะทำตามนั้นเลยซึ่งอันนั้นน่ะพี่สามารถกล่าวได้ต่อว่าหลังจากที่เขาเนี่ยฟังคำทำนายจากจินน่าเนี่ยเขาก็ฝึกธนูแล้วก็สุดท้ายเนี่ยได้รับการทดสอบที่ประตูศักดิ์สิทธิ์มายาเหมือนที่บอกว่าเป็นการรับอาวุธชิ้นแรกด้วยความที่ฝึกธนูอย่างเยอะเชี่ยวชาญแล้วก็มีความศรัทธาต่อแสงทำให้เวด้าเนี่ยประทานอาวุธที่เหมาะกับเขามาก็คือธนูนะครับแล้วก็เขาใช้ธนูนี้ต่อยอดขึ้นมาเป็นหัวหน้าแต่นั้นสรุปอีกทีก็คือคำทำนายครั้งนั้นเนี่ยมีผลต่อยอนมากๆคำถามข้อต่อไป Feel the Sun ยิงได้ไกลเท่าไหร่ครับอันนี้ไม่มีคำตอบให้นะครับแต่ว่าจากในตัวเกมเราเห็นไหมว่า Feel the Sun เนี่ยเป็นหนึ่งอาวุธที่สามารถยิงได้ทั่ว map ซึ่งฮีโร่ที่มี ability ในการยิงทั่ว map เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นฮีโร่เวด้านะเช่นอิลูเมียทั่ว map ไหมยอนทั่ว map ไหมทีริทั่ว map ไหมคนเดียวที่สามารถทำอะไรได้แบบนี้ที่ไม่ใช่เป็นฮีโร่เวด้าเนี่ยคือแม็กนะสามารถแบบว่าเปิดตาแล้วก็แบบพุ่งไปได้ทั่ว map นะครับอันนี้คือจาก gameplay แล้วน้องถามว่า Feel the Sun เนี่ยมันยิงได้ไกลเท่าไหร่ base เอามาจาก gameplay เลยครับถ้าใน map ยิงได้ไกลขนาดนั้นน่ะพี่คิดว่าธนูของยอนอาจจะแบบไปได้รอบโลกนะแต่ว่าความแรงเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงมากคำถามข้อต่อไปฉีครับอะไรครับ <laughs> จากที่ใครหลายๆคนเนี่ยก็คงเห็นแล้วว่าฉีเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะพี่คิดว่าฉีเนี่ย และคำถามข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ถ้ายอนกับเอลสุสลับอาวุธกันใช้ พี่คิดว่าเกมจะออกมาเป็นอย่างไรครับ ถ้าหากสลับกันใช้มันก็ไม่แปลกนะ แต่เนื้อเรื่องมันอาจจะล้อไปกับอาวุธหรือลักษณะอาวุธได้ เช่น ถ้าหากยอนเนี่ยมีอาวุธเหมือนเอลสุเขาอาจจะไม่ได้อยู่ที่เวด้ารวมถึงเอลสุที่มีอาวุธยิงแบบแสง Feel the Sun ใช่ไหมเขาก็อาจจะอยู่ที่เวด้าก็ได้ ดังนั้นในส่วนของตัวเกมเนี่ยไม่ได้แปลกนะ มันแค่สลับตัวกันเฉยๆนะ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ Q&A part ที่ 72 ในวันนี้นะ ก็หวังว่าจะสนุกสนานกัน และคำตอบเนี่ยจะเป็นความกาวบวกความรู้เท่านั้น อาจจะผิดอาจจะถูกก็ได้นะครับ มีอะไรมา discuss กันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ติดตามไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ